พี่น้อง มาเอามันไปนึ่ง อันนี้ข้างในเป็นสีขาว คนไทยเขาเอิ้นว่ามันกระต่าย คนไทยเอิ้นว่ามันกระต่าย คนอีสานว่ามันแจ่วขาว <laughs> คนไทยเรียกมันกระต่ายว่าซั่น อร่อยดีพะนะเขาว่า อันนี้เป็นสีขาว ข้างในเป็นสีขาว เดี๋ยวนี้เขาเก่งเนาะ เขาผสมพันธุ์มาหลายอย่าง มีหลายชื่อหลายเสียงคือบักม่วงนี่ล่ะ มะม่วง แต่ว่าพันธุ์ใดต่อพันธุ์ใดแน่ สมัยก่อนก็มีแต่มะม่วงแก้ว น้ำดอกไม้ <coughs> เขียวเสวย เดี๋ยวนี้จักว่า จักสายพันธุ์ มาพี่น้องมา มาเอาไปนึ่ง ไปต้ม ไปแกง ไปหมก มีพุ่มพวง มีทุกอย่าง แต่ว่ามันนี่มาจากจังหวัดใดก็บ่รู้ดอก ยายก็ได้ บ่มีแมงเด้ เขาก็สิฉีดยาเนาะ แต่มันสีม่วงน่ะมาจากประเทศนอก มันนี่มันประเทศไทยนี่ มันสีขาวๆ ของนอกก็ส่งมาให้ประเทศไทยกิน ไทยก็ส่งไปประเทศนอก นี่มันยาวหลาย มันกายถุง เลยถุง ใส่ถุงบ่ได้ หน้าหนาวนี่ขายมันดีดีเด้พี่น้อง เขาหมก เขาผิงไฟ เขาหมก คนอีสานมาอยู่กรุงเทพฯ หลาย กรุงเทพฯ อีหลีเขาก็บ่กินดอก กินของในห้าง คนอีสานเฮามันหลาย พวกพม่าเขมรก็กินดี มีคนหลายประเทศอยู่ในกรุงเทพฯ นี่ หลาย จักเผ่าพันธุ์ใดแน่ หลายคัก หลายคักๆ ตามโรงงาน กินดี กินเผือกกินมัน กินดีดีพี่น้อง ซอยอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ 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 มาใกล้ๆ สิให้เป็นของฝากดอกยายก็ได้ มันบ่มีแมงมันกินแซ่บ แต่บางสวนก็แมงคือกันล่ะ เราก็สิไปเลือกซื้อของงาม ขี้ร้ายก็ซื้อมาขายยาก เอามันไปหมกนะคะ เอามันไปนึ่งไปต้ม ทำของหวานก็ได้ ถุงละกิโลบ่ขาดบ่เกินพี่น้อง ขาดก็บ่ได้ เกินก็บ่ได้ คันเกินก็จะขาดถุง ถุงหนึ่งมี 10 กิโล ก็ให้ได้ 10 ถุง ขาดบ่ได้ เกินบ่ได้ ยาวโพด ยาวก็หักเคิ่งพี่น้อง ใส่ถุง ใครชอบกินมันมาเด้อ ใครชอบกินมันเด้อพี่น้อง กินเผือกกินมัน เผือกก็แซ่บแซ่บเด้อ เผือกหอม เป็นเผือกหอม อร่อย อร่อยมากๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ